เมื่อผมไล่ฆ่าโหดจัดจนเด็กกะโปกี้ Skibidi Toilet ร้อง
สามตัววีมึง
นี่ไง ไปไหนน้อง ไปไหนวะ ไม่ตาย เรียบร้อยกว่าจะตุย โอ้ยใครวะ เดี๋ยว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 พยากรณ์แบบนี้เข้าหลังเลยครับ เต็มหัว เรียบร้อย เออ นึกว่าจะไม่ตุยซะแล้ว แล้วใครมารถติดอยู่ตรงนี้วะ
กูกลาง
เรียบร้อยไปดิ เอออะไรเนี่ย
เออตัวไทย
อ้าว ลงมาอย่างนี้ก็หวานดิครับ รูดไปเลย พันยาแบบนี้ก็เข้าเลยดิครับ เรียบร้อย ปาดสายตึงๆ อ้าว แล้วมาวิ่งโล่งๆแบบนี้ไม่รอดหรอกครับ บอกเลยว่าไม่รอด เรียบร้อย ปิดไอ้วอลแบบนี้ต้องระเบิดอย่างเดียว เฮ้ย มีตัว นี่ไงหัวแตก เรียบร้อย ไปไหนวะตัวนั้นไปไหนละ เดี๋ยวนะ ตัวลงใหม่ มาดิ โอ้ย ปืนผิด แป๊บแป๊บ
วิ่งไล่หูกวาง
นี่ไง ล่วงไปดิ ฮะ เพื่อนดาว มาดิ เรียบร้อย เออ
เชดไอ้เหี้ยเบอร์3กู
ถึงกับร้องไปเลยดิน้อง